อืมค่ะ
คือทำทำไปแหละคือตั้งใจทำสักสิบห้านาทีเพื่อตัวเองนั่นแหละเพื่อตัวเองเนาะ คิดว่าเราเราทำเพื่อตัวเองสักสิบห้านาที
ค่ะ
ทำใจให้ว่างๆก็ไม่ได้มีอัตตาว่าเขา ทำอะไรเขาทำแล้วมันจะได้จริงไหมมันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจ ทำอย่างเดียวนะ
อืม ค่ะ
คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็แล้วแต่นะ สุดท้ายอ่ะมันต้องลงมือปฏิบัตินะ
ค่ะ
มันก็จะถึงอ่า อ่าจะสำเร็จผลได้เนี่ยมันต้องลงมือปฏิบัติ ไม่ว่าจะเป็นในทางธรรมหรือในทางที่เกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
อ่าพลังงานการบำบัดทรีทเมนต์ต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นนี่นะ
อืม
ยังไงก็ต้องลงมือปฏิบัติ และส่วนหนึ่งก็คือว่า ตัวเราเนี่ยนะสำคัญ ตัวเราต้องให้ความร่วมมือคือตัวเราต้อง ว่าง ตัวเราต้องโน้ม คือจริงๆแล้วน่ะพลังงานในหลายๆอย่างในตัวเราเนี่ยมันมีอยู่แล้ว ในตัวเราเนี่ยมันมีพลังงานถึง ถึงระดับที่สามารถที่จะ ซ่อมแซมอะไรได้หลายๆอย่างเลยนะ มันจะขาดบางอย่างแค่นั้นแหละ จะขาดก็ เหมือนกับว่าเขาเรียกอะไรพลังศักดิ์สิทธิ์อะไรบางอย่างเลยนะ ที่ที่ที่ว่าในร่างกายที่มนุษย์ไม่มีอ่ะเออแค่นั้นแหละนะ มันเป็นพลังงานที่มัน มันอยู่เหนือ เหนือจากระบบของกรรม ตรงเนี้ย คือการที่อยู่เหนือกรรมนี่ ในกลุ่มของ เอ็ม เอส อาร์ จะจะเข้าใจนะว่า กรรมดีกรรมชั่วกรรมเจือกรรม นะการเหนือกรรมเป็นยังไง คือการทำตัวให้เราว่างๆนั่นแหละนะ วิบากมันจะส่งผล มันจะเฉื่อยลง ความเฉื่อยของวิบาก หรือว่าเห็นความดับบ่อยๆ เห็นความดับความดับคือ นิโรธนั่นแหละนิโรธคือความดับใช่ไหม ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคเนี่ย ทุกข์ ก็คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ ทนได้ยากเรื่องของทุกข์ ทุกข์ เหตุของทุกข์สมุทัยเนี่ยเป็นเหตุใช่ไหม เหตุของทุกข์คืออะไร เหตุของทุกข์ก็เพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลง มันมีการเกิดดับมันเราบังคับมันไม่ได้ ถ้าเราบังคับอะไรได้ทุกอย่างอย่างเราก็ไม่ทุกข์ ใช่ไหมเพราะว่าเราบังคับอะไรไม่ได้ เราบังคับไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ มันต้องเปลี่ยนแปลงของมันไป นะทุกอย่างทุกๆอนูในร่างกายเรามันต้องเปลี่ยนแปลง ในร่างกายในรูปนามรูปนามนี้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันจึงทำให้เราทุกข์ เหตุแห่งทุกข์สมุทัยนิโรธคือความดับทุกข์ความดับ ก็คือความดับนั่นแหละความดับ ดับทั้งหลายดับกิเลสดับ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเห็นความดับ การที่เราเห็นความดับนี่แหละ มันจะทำให้ระบบ ของอิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท คือธรรมะ ที่ว่าด้วยการอิงอาศัย การเกิดขึ้น ตรงเนี้ย มันจะเหนื่อยลงหนืดลงช้าลง อำนาจของอิทัปมันจะทำงานได้ยาก อย่างเช่นว่าสมมติว่า มีรูป คนคนหนึ่ง เป็นเป็นรัฐมนตรีอะไรก็ได้สมมติ แล้วเราก็ เอารูปเนี้ย ไปวางที่เท้า แล้วเราก็ไปเหยียบ เห็นไหม แล้วก็เอารูปเนี้ยลงไปในโซเชียล เนี่ย โห คนที่เห็นเนี่ยนะต่างคนต่างเห็นไอ้ไอ้คนที่เห็นแล้วเขาเฉยๆก็มีแต่คนส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยโอ้โหมาเหยียบย่ำคนนี้มาอะไรเงี้ยนี่แหละคือทำงานอิทัป อิทัปมันจะทำงาน ทำงานจนกระทั่ง จนกระทั่งมีเรื่องมีราวนะ จนกระทั่ง เป็นคดีความกันเยอะแยะมากมาย นะแค่รูปภาพเอาเท้าไปเหยียบเหยียบถูกๆเราก็ไปตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ไม่รู้อะ แต่รูปมันมันมันเป็นมันเป็นหลักฐานอะนะ แต่ถ้าคนมันเห็นความดับอ๋อ ภาพนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปมัน เห็นความที่มันดับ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  อิทัปมันจะทำงานไม่ได้ อ้าวเอ้ยภาพนี้มันดับไปแล้วนี่หว่า เมื่อกี้เขาเหยียบแต่เมื่อกี้แต่ตอนนี้มันดับไปแล้วโอ้ตอนนี้มันไม่มีแล้วตอนนี้ภาพนั้นน่ะมันไม่ได้มีอยู่แล้วภาพนั้นน่ะเขาอาจจะไปไว้บนบนหัวเขาได้ตั้งบนไว้บนศีรษะเลยก็ได้ใช่ไหม เนี่ยคือแต่ไอ้เรื่องตรงนั้นมันดับไปแล้ว มันไม่สามารถที่จะ เกิดเป็นยึดมั่นเป็นอุปทานเป็นอะไรต่างๆให้มันทุกข์ได้ เนี่ยถ้าเราเห็นความดับลงไปลงไปลงไป อิทัปก็จะหยุดทำงานปุ๊บ ใช่ไหม อำนาจของอิทัปมันทำงานไม่ได้ นะ
อ่า
อ่ามีเด็กด้วยใช่ไหม
ทีมงานทีมงานเช็คหน่อยนะเช็คสมาชิกนิดนึงนะปิดไมค์ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมามาเซอร์แป๊บนะคะ อ่ามันยังไม่รู้เลยเนี่ยมา
คุณปาริดาค่ะ คุณปาริดาค่ะปิดไมค์หน่อยค่ะ
อ่า อ่าคุณปาริดาปาริดา อ่าอ่า บางทีมันก็อาจบางทีมือลั่นมั่งอะไรมั่งมาเซอร์มันก็จะดังขึ้นมาเองเจ้าค่ะ
เนี่ยบางทีมือลั่นหรือว่า
อ่าฮะใช่
ลืมปิด
อ่าฮะค่ะค่ะ
อ่ะก็
อ่าอ่าต่อต่อค่ะ
แต่ละคนก็แต่ละอันนี้ไป
ค่ะ
ทีนี้ ในธรรมธาตุเล็กๆๆๆๆทุกๆธรรมธาตุใน ในรอบๆตัวเราเนี่ยนะ คือธรรมธาตุคำว่าธาตุเนี่ยเราเราเราเรียกทุกอย่างมันเป็นธาตุไปเลยเพราะว่า สุดท้ายแล้วมันก็คือ มันเป็นธรรมธาตุมันเป็นธาตุ อ่าอย่างร่างกายเราก็เป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็ ก็เป็นธาตุดินธาตุ มีอนุภาคเล็กๆอนุภาคก็มีเป็นธาตุเยอะแยะมากมายในอากาศก็มีธาตุเยอะแยะมากมาย นะเป็นธาตุออกซิเจนเป็นธาตุ ไนโตรเจนอะไรเยอะแยะ แต่สรุปแล้วทุกอย่างมันเรามองกันเป็นธาตุ ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดจาก ธาตุ ธาตุก็คืออนุภาคเล็กๆใช่ไหม ทีนี้ไอ้อนุภาคเล็กๆเนี่ย
ค่ะ
มันยึดเกาะกลุ่มกันได้เพราะมันอยู่ได้โดยพลังงาน แล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันคือพลังงาน สิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราเจอทั้งหมดทั้งสิ้นน่ะมันคือพลังงาน เอาเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วมันคือพลังงานนั่นแหละแต่พลังงานที่มันหนาแน่นมากๆมากๆเข้า มันก็เลยกลายเป็นว่าเราสัมผัสมันได้ สัมผัสมันได้
ค่ะ
นั้น วิชาควอนตัมเนี่ย มันเป็นวิชาที่ ทฤษฎีของควอนตัมเป็นทฤษฎีที่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของอนุภาคที่มันเล็กมากๆนะ เล็กกว่าอะตอมซะอีกนะมันเล็กมาก ซึ่งอนุภาคตรงเนี้ย เวลาพอมันเล็กไปในระดับของเป็นอนุภาคแล้วเนี่ยนะมัน ตัวตนของมันเนี่ย เป็นได้ทั้งสสารแล้วก็เป็นได้ทั้งพลังงานเป็นคลื่นก็ได้เป็นพลังงานคลื่นพลังงานน่ะนะ เนี่ยมันเป็นได้สองอย่าง ฉะนั้น เรา ถ้าหากเรื่องของ จิตเราเนี่ย นะ ไปบังคับมัน เราไม่สามารถที่จะเห็น การที่มันจะเป็น คลื่นพลังงานได้ อนุภาคเนี่ย เวลาที่มันจะเป็นคลื่นพลังงานเนี่ย มันก็เป็นของมัน เราบังคับไม่ได้ บางทีมันจะแสดงตัวเป็นอนุภาคบางทีมันก็แสดงตัวไปเป็นพลังงาน ในอากาศทุกๆธรรมชาติทุกๆอย่างนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็เป็นสสารเดี๋ยวมันเป็นพลังงานมันกลับไปกลับมาแต่มันกลับไปกลับมาถ้ามันอยู่ใน รูปของสิ่งที่มันเล็กมากๆเล็กที่สุดนั่นแหละ เราจะมองเห็นมันได้ว่ามันเป็นทั้ง สสารก็ได้เป็นพลังงานก็ได้ นะ ทีนี้เราก็มาดู ในเรื่องของความคิดปรุงแต่งของเราทั้งหลายทุกคนเนี่ยนะเรื่องของจิต จิตก็คือ เรารวมความคิดปรุงแต่งความจำความรู้สึกอะไรต่างๆทั้งหมดรวมปุ๊บเราเรียกกันว่าจิตกันแล้วกัน ก็คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไอ้สี่ตัวเนี้ย เรารวมๆแล้วเรียกว่ามันเป็นจิตกันแล้วกันอย่างนี้นะ ส่วน
อืมเข้าแล้วเข้าแล้ว
ร่างกายเราก็ คือร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยรูปกับนาม
เออ
กายกับใจ
ได้ยินได้ยิน
ยังไม่ได้เร่งนะ
กายใจก็คือกายจิตนั่นแหละ
ได้ยินได้ยิน
ค่ะคุณ
เออเออ
คุณพ่อสมนึกปิดไมค์ต้องเปิดตรงสีลำโพงสีเขียวอะค่ะ อ่าลำลำโพงเปิดให้เป็นสีเขียวแล้วก็ปิดไมค์ตรงเขียนคำว่าปิดไมค์ค่ะ ตรงที่เป็นรูปไมค์อะปิดให้มันเป็นขีดสีแดงค่ะ ขีดปิดปิดโอเค